นะหิสาธุโกโทแปลว่าความโกรธไม่ดีเลย อันความโกรธโทษนี้ชี้เฉลย ไม่ดีเลยแปรจิตเป็นมิจฉา ถึงฆ่าฟันกันตายวายชีวาเพราะโกรธาบาปชั่วเป็นตัวการ ดังกองไฟใส่สุมที่รุมเผาจิตร้อนเร่ามุ่งร้ายหมายประหารคนแท้ๆแปรพักเป็นยักษ์มารเปลี่ยนสันดานวิปริตผิดมนุษย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องที่เกี่ยวกับคำว่ามงคลที่เขาใช้ท่านผู้ฟังเคยเห็น สายขาวๆที่เขาใช้ สวมที่ ศีรษะของนักมวยไทยเวลาที่เขาจะชกกันนะครับ เขาเรียกสายมงคล มวยไทยนี่ก่อกำเนิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ไม่รู้ แต่ว่า เมื่อครั้งเริ่มก่อสร้างอาณาจักรในแว่นแคว้นสุวรรณภูมิเมื่อราวพันกว่าปีก่อน ชาวไทยซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีชาติเป็นเครื่องกำหนด ก็ต้องผ่านการยุทธช่วงชิงผืนแผ่นดินกันมาอย่างโชคโชน การชกในอดีตเขาสู้กันกลางดินลานดินเอาเชือกมากันคนดูล้อมรอบทีเดียว มาเปลี่ยนเวทีมียกพื้นมีเชือกกั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยเริ่มแห่งแรกที่เวทีสวนกุหลาบเมื่อปี 2464 นี้เองครับ แต่ว่าถึงจะขึ้นเวทีแล้วแต่ก็ยังคาดเชือกอยู่เหมือนเดิม เคยมีนักมวยต่างชาติมาแข่งขันครั้งสำคัญระหว่างมวยไทยกับมวยจีนครับ ยังหานทะเล อันนี้ฝ่ายไทย ชื่อยังหานทะเลกับจีนฉ่างมาจากเมืองจีน เป็นการชกแบบฟรีสไตล์คือชกได้ชกเอาเตะได้เตะเอาเลี้ยได้เลี้ยเอาเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าเที่ยวนั้นผู้ชมมืดฟ้ามัวดิน ผลการต่อสู้ปรากฏว่ายังหานทะเล เตะจีนฉ่างคว่ำคาเวทีเลย เขาเรียกมวยคาดเชือก การคาดเชือกยังคงใช้ต่อสู้แบบมวยไทยจนถึงปี 2472 ก็เลยได้เปลี่ยนมาใช้นวมตามแบบสากล เพราะว่าเกิดกรณีที่เจียแขกเขมร นักมวยนะครับ ถูกแพรเลี้ยงประเสริฐต่อยจนกระทั่งตาย ตอนนั้น เกิดการตายขึ้นบนเวทีรัฐบาลก็ออกกฎหมายบังคับให้การชกมวยไทยนี่ต้องใช้นวม ใช้เป็นทางการเลยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทีนี้มาพูดถึงเรื่องมงคลสวมหัวนักมวยเนี่ย ก่อนจะขึ้นชกมวยพี่เลี้ยงเนี่ยจะสวมมงคลให้ ไหว้ครูเสร็จยืนบนเวที ก็จะขึ้นไปถอด มงคล มงคลเนี่ยควั่นด้วยเชือกแล้วก็บรรจุคาถาอาคม นักมวยทุกคนจะต้องสวมมงคล ในวงการกีฬาประเทศไทยการชกมวยหรือว่ากระบี่กระบองนี่จะขาดไม่ได้ก็คือไสยศาสตร์ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมาแต่ไหนแต่ไร ยิ่งนับถอยหลังไปด้วยแล้วไสยศาสตร์มีความสำคัญมากนะ อย่างเช่นเรื่องของตังกี้จอมขมังเวท เมื่อ30 ปีก่อนนี่หัวหน้าคณะนักมวยที่ยิ่งใหญ่และโด่งดังมากคณะหนึ่งคือคณะยนตรกิจครับนะ มวยคณะนี้ควบคุมการฟิตซ้อมโดยนายตังกี้ยนตรกิจที่วงการมวยเขาเรียกเตี่ยตังกี้แกเป็นคนเชื้อสายจีนมาจากภาคใต้แถวตะกั่วป่า เตี่ยตังกี้เนี่ยมีความเชื่อถือเรื่องไสยศาสตร์อย่างมาก ทุกครั้งที่นักมวยในค่ายขึ้นชกเตี่ยจะต้องมานั่งบริกรรมเสกเป่าคาถาอยู่ข้างเวทีด้วยตนเอง คณะยนตรกิจนี่มีนักมวยโด่งดังมากก็คือทองใบยนตรกิจซึ่งต่อมาก็เป็นนายตำรวจนะแล้วก็เกษียณไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่ดังทะลุฟ้าหนักขึ้นไปอีกก็คือสมเด็จยนตรกิจผู้มีฉายาว่าซ้ายพญายม กล่าวกันว่าหมัดสมเด็จหนักหนาเพราะว่าลงอาคมวัวธนูเอาไว้ โดนใครนี่หลับทันทีนะ ประยุทธ์อุดมศักดิ์นี่ยอดนักมวยในอดีตเป็นดาวรุ่งฟ้ายังโดนสมเด็จน็อก แล้วก็อีกหลายคนสมเด็จนี่เกรียงไกรในแบบมวยไทยมานานโขตอนนั้น มาแพ้คนคนเดียวคือสมศรีเทียมประสิทธิ์หรือว่าเทียมกำแหง เพราะว่าสมศรีใช้วิธีวิ่งหนี แล้วก็สกัดด้วยหมัดที่ยาวกว่าสมเด็จก็เข้าไม่ถึงตัว ก็เลยแพ้คะแนนไปต่อมาสมเด็จก็ หันมาเอาดีทางสากลเพราะว่ามวยไทยตอนนั้นหาคู่ชกไม่ได้ ก่อนที่จะหันมาเอาดีทางมวยสากลเนี่ยสมเด็จปราบจนไม่มีใครกล้ารับมือ เตี่ยตังกี้เขายืนยันว่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะวิชาอาคมที่เสกหมัดให้น็อกของเขานั่นเอง ต่อไปอีกคนนึงก็คือหลุยเดชศักดาผู้มีฉายาว่าหลุยหมอผีเพราะว่าเป็นยอดมวยไทยที่เต็มไปด้วยวิชาอาคมไม่มีใครเกิน เป็นจอมขมังเวท ก่อนจะขึ้นเวทีเขาจะบริกรรมเวทมนต์ท่องคาถาด้วยตัวเองตามปกติก็เป็นคนเล่นของ กล่าวกันว่าชีวิตบนผืนผ้าใบของหลุยหมอผีนี่มีแต่ชนะ แล้วก็ไม่เคยเลือดออกเลยเพราะเขาเหนียวอยู่ยงคงกระพันมากต่อยมวยเนี่ยถึงลูกถึงคน การต่อสู้บนผืนผ้าใบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของหลุยก็คือการพบกับคู่ชกที่มีชื่อว่าสมิงเกศสงคราม ก่อนที่ทั้งคู่จะพบกันเป็นรายการใหญ่สมัยที่สนามมวยราชดำเนินยังไม่มีหลังคาเวลานั้น ฝ่ายค่ายเกศสงคราม ก็มีครูสุดใจ ครูสุดใจเนี่ยก็ไปหาเกจิอาจารย์มาทำพิธีล้างอาถรรพ์ ก็ รู้ว่าจะต้องต่อยกับหลุยเดชศักดาซึ่งฉายาเขาก็คือหมอผีขมังเวททีเดียว ก็กลัวสมิงเกศสงครามจะแพ้ เกจิอาจารย์ฝ่าย ค่ายเกศสงคราม ลงมือไปปรากฏตัวในสนามล้างอาถรรพ์หลุยเดชศักดากันตรงนั้นเลยนะ ปรากฏว่าวันนั้นสมิงเกศสงครามเป็นฝ่ายชนะ อย่างขาดลอยเลยแล้วหลุยเดชศักดาหรือหลุยหมอผีนี่ แพ้ยับเยินที่สุดในชีวิตการต่อสู้ของเขา ต่อมาก็เสียผู้เสียคนกินเหล้าติดคุกติดตารางแล้วผลสุดท้ายฆ่าเมียตายเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็จบชีวิตตัวเอง นะแต่เรื่องที่ฮือฮามากก็คือเรื่องของ เนตรน้อย มีการชกมวยชิงแชมป์โลกที่นครราชสีมา เนตรน้อยชิงแชมป์กับฝรั่งซึ่งเป็นแชมป์โลก พอใกล้วันชกหัวหน้าคณะของเนตรน้อยก็ไปหาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของอำเภอปักธงชัยราชสีมานั่นแหละ อาจารย์ก็ปลุกเสกหมัดให้และกำชับไว้ว่า วันชกนี่จะปล่อยวัวธนูจากปักธงชัย ไปเล่นงานคู่ต่อสู้ซึ่งเป็นฝรั่งให้หมอบเลย คาเวทีเลยว่างั้น วัวธนูเนี่ย จะทำให้ฝรั่งอ่อนเพลียหมดแรงแล้วเนตรน้อยก็จะได้โอกาสปล่อยหมัดคว่ำคู่ต่อสู้ทันที แต่ว่า จะต้องขึ้นเวทีตามฤกษ์ผานาทีที่อาจารย์กำหนด อาจารย์ไม่ได้ไปนั่งใกล้ๆเวทีด้วยอาจารย์นั่งอยู่ที่บ้านที่ปักธงชัย แต่ว่าจะปล่อยวัวธนูตามเวลานัดหมาย ที่นี้ก็รู้ๆกันว่า ฝรั่งเนี่ยจะต้องขึ้นเวทีก่อน เมื่อถึงเวลาชก แล้วเวลานั้นแหละ ที่อาจารย์ที่อยู่ปักธงชัยจะปล่อยวัวธนูทันทีเลย ขึ้นไปบนเวทีเพื่อเข้าหานักมวยฝรั่งนี่ พอถึงเวลาชก ตามที่ฤกษ์ยามที่ดูไว้ก็คือฝรั่งจะขึ้นเวทีก่อน แล้วก็จะต้องโดนวัวจากปักธงชัยเล่นงาน แต่แล้วท่าไหนไม่รู้ เกิดผิดพลาดขึ้นเนตรน้อยดันขึ้นเวทีก่อน โดนวัวธนูเล่นงานเอาพ่ายแพ้ยับเยินไปเลย หลังจากชกแล้วในเนตรน้อยยอมรับว่าต่อยไม่ออกเลยหมดเรี่ยวหมดแรงไปอย่าง ปาฏิหาริย์ปล่อยให้คู่ต่อสู้ถลุงเป็นกระสอบทรายเลยทีเดียว นี่เป็นเรื่องของอาคม เรื่องที่คนในวงการมวยเล่ากันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะ นักมวยไทยที่จะขึ้นชกมวยไทยอันเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของเรา ก่อนจะขึ้นเวทีพี่เลี้ยงหรือว่าเทรนเนอร์จะเอามงคล ครอบศีรษะ จนกว่าจะชกถึงจะถอดมงคลออกจากศีรษะ มงคลนี่เป็นเชือกกว้านลงอาคมผสมด้วยสายสิญจน์ที่ผ่านพิธีกรรมมาแล้ว ครูยอแสงพานุทัศน์นี่มีชื่อเสียงในเรื่องการผลิตมงคลขาย เมื่อคณะใดซื้อไปจะเก็บไว้บนที่สูงจะหยิบก็ต้องยกมือไหว้ก่อนจะสวมก็ต้องอาราธนาปลุกเสกแล้วจึงจะสวมได้ เมื่อขึ้นเวทีไปแล้วหลังจากไหว้ครูตามตำรา ซึ่งอาจจะเป็นรำพรหมสีหน้าสอดสร้อยมาลาหรือสีมุสะรับหอกโมกขศักดิ์อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นท่าไหว้ครู เสร็จแล้วกรรมการก็จะเรียกคู่ต่อสู้ไปฟังกติกาแล้วก็สั่งให้ชก นักมวยก็จะกลับมาที่มุมให้พี่เลี้ยงหรือว่าหัวหน้าคณะถอดมงคล ดังนั้นมงคลที่สวมศีรษะของนักมวยจึงเป็นสุดยอดของไสยเวทนักมวยไทย นอกจากมงคลแล้วนักมวยไทยยังนิยมมีผ้าประเจียดผูกแขน บางคนเอาพระใส่ไว้ด้วยที่ผ้าประเจียด แม้แต่ก่อนจะพันผ้าที่มือเนี่ย บางคณะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาปลุกวัวธนูให้เรียกว่าธนูมือถือกันว่าเป็นของขลังเพิ่มน้ำหนักหมัดให้แก่นักมวยนะ และข้อถือสาที่สำคัญยิ่งของนักมวยก็คือห้ามผู้หญิงขึ้นเวทีหรือว่าไปอยู่ติดขอบเวทีครับ เขาบอกว่าผู้หญิงนั้นจะล้างอาถรรพ์ต่างๆงั้นจะเห็นมุมแดงมุมน้ำเงินในมีผ้าผูกแล้วก็ดอกไม้บูชาอยู่เขาบอกว่าการที่ผู้หญิงเข้าใกล้เป็นอันรับรองได้ว่าวันนั้นการต่อสู้จะต้องมีคนเลือดตกยางออกหรือว่าถึงตายอันนี้เป็นข้อถือสาอย่างยิ่งของวงการมวย ถ้าหากจะมีมวยหญิงก็จะต้องประกอบพิธีทางไสยศาสตร์ก่อนมิฉะนั้นจะเกิดอาเพศเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นักมวยสมัยก่อนเขาเชื่อถือไสยศาสตร์มากอย่างนี้ นักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องไสยศาสตร์ก็คือเหยี่ยวแหลมฟ้าผ่า ในชีวิตการต่อสู้เป็นนักมวยของเขาเลือดไม่เคยออกเลยเป็นนักมวยเดินตลอด5ยกทั้งศอกเข่าหมัดเท้าที่ฝ่ายตรงข้ามประเคนเข้ามา เหยี่ยวไม่สนใจเดินเข้าหาอย่างสบาย บั้นปลายชีวิตนักมวยมีอยู่เที่ยวหนึ่งเกิดแตกท่าไหนไม่รู้แตกเลือดไหลทีนี้พอแตกเข้าทีแตกเรื่อยแตกทุกงานเลยทีนี้เขาบอกสาเหตุเกิดจากการผิดครู ครั้งเดียวเท่านั้นทีนี้แตกไม่หยุดเลย ต่อมาอีกคนหนึ่งบางยนตรกิจครับชื่อบาง ค่ายยนตรกิจอีกคนเนี่ย ใบหน้าไม่เคยแตก เขาบอกว่าบางเนี่ยเล่นว่านก่อนชกเขาจะเคี้ยวว่านตลอดเวลาก็ไม่รู้ว่านอะไรเขาไม่เคยแตกเหมือนกันวงการมวยเขาว่าอย่างนั้น ทีนี้ที่แปลกที่สุดก็คือโรจน์เดชโรจน์สงครามนะครับหรือวิสรุตเรืองจิตนี่ อดีตแชมป์ฟลายเวทลุมพินีครองแชมป์เป็นเวลายาวนานถึง3ปีโดยไม่เคยเสียตำแหน่งให้กับผู้ใด เคยปะทะกับนักมวยดังๆในอดีตมากมาย สิงห์ทองน้อยประสบชัย หรือว่าพฤหัสโล่เงินนพเดชเกียรติสุริยาใจดีลูกบางปลาสร้อยไอ้จ้อนพยาวภูลรัตน์นักชกเหรียญทองแดงโอลิมปิกคนแรกของไทยนะครับ โรจน์เดชโรจน์สงครามนี่เป็นนักต่อสู้บนเวทีผ้าใบและในสังเวียนชีวิตจริงก็คือจากลูกอีสานแดนกันดาร มาได้รับความสำเร็จในชีวิตทั้งบนเวทีและชีวิตราชการต่อมาตอนหลังรับราชการถึง47กรมราชทัณฑ์แล้วก็ยังเป็นเทรนเนอร์ของคณะนักมวยกรมราชทัณฑ์อีกด้วย มีคนถามถึงเครื่องรางที่โรจน์เดชโรจน์สงครามใช้ โรจน์เดชบอกว่า ชีวิตผมมันชีวิต คนจนครับจนมากๆเลยไม่มีเงินไม่มีเวลาจะไปหาวิชาและเครื่องรางของขลัง มีอยู่อย่างเดียวที่ผมใช้ และยึดมั่นตลอดเวลาทั้งบนเวทีและสังเวียนชีวิตก็คือชายผ้าถุงแม่ เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องรางประจำตัวอยู่ตลอดเวลาครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆของวงการมวยเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อคำว่าคนพวงไหมครับคนพวงคนพวงนี่ไม่ใช่ หมายถึงคนไทยเผ่าหนึ่งหรือว่าเชื้อชาติของมนุษย์ชนชาติหนึ่งชนชาติไหนทั้งนั้นแหละนะครับ ไม่เหมือนกับคนซองหรือชาวชองอะไรอย่างนี้นะ แต่คนพวงเนี่ย หมายถึงนักโทษสมัยโบราณที่ทางการเขาจ่ายออกมาทำงานนอกคุกแล้วเขาใส่พวงคอ หรือว่าร้อยด้วยโซ่ติดกันเป็นพวงพวงเพื่อสะดวกในการควบคุมชาวบ้านเขาก็เรียกนักโทษที่ว่าเนี่ยว่าคนพวงครับ คนพวงนี่มีอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา จากหนังสือภูมิสถานกรุงศรีอยุธยาซึ่งกรมศิลปากรระบุว่าผู้แต่งเนี่ยเกิดสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ได้กล่าวถึงเรื่องคนพวงเอาไว้ว่า อันหนึ่งมีคุกสำหรับใส่คนโทษ โจรผู้ร้ายปล้นสะดม8คุก มีตารางหน้าคุกสำหรับใส่ลูกเมียผู้ร้ายทุกหน้าคุกอ้าว <laughs> ลูกเมียก็โดนจับด้วย ถ้าไปทำผิดนะ เขาระบุว่าโทษเบา ใส่ พวงคอพวงละ20อันนี้หมายถึงตัวนักโทษนะ โทษเบาเนี่ยใส่พวงคอพวงละ20-30คน และเมียผู้ร้ายนั้น ใส่ตรวนเชือกผูกเอวต่อกันไปผูกติดท้ายพวงคอออกมาเที่ยวขอทานกิน นะ จากข้อความที่ว่าเนี่ย นอกจากจะทำให้เรารู้สภาพของนักโทษในสมัยอยุธยาแล้วยังทำให้รู้อีกว่าคุกกับตารางเนี่ย เมื่อก่อนนั้นนะมีความหมายต่างกันนะ คุกนี่ใช้สำหรับกักขังนักโทษ ส่วนตารางนี่ใช้สำหรับกักขังเมียนักโทษครับ ตารางที่ว่าเนี่ยคงจะไม่ได้ขังเพียงเมียของนักโทษเท่านั้นนะ คงจะขังญาติพี่น้องของนักโทษด้วย เพราะว่าจากหนังสือเรื่องกฎหมายเมืองไทย ฉบับของหมอบรัดเล่ในพระราชกำหนดเก่า ปีพุทธศักราช 2275 หมายถึงว่าพิมพ์มานะพิมพ์ปีนั้น บัญญัติไว้ว่า ถ้าจับไอ้ผู้ร้ายไม่ได้ ก็ให้จับลูกเมีย พ่อแม่พี่น้องพ่อตาแม่ยายพวกพ้องเพื่อนฝูงมาจำแทน โดยถ้าเป็นชายก็ให้ใส่คาไว้ ถ้าเป็นหญิงก็ให้ใส่ขื่อไว้ อันหนึ่งในพระราชกำหนดเก่าได้บัญญัติไว้ด้วยว่า ถ้าไอ้ผู้ร้ายลักของพระ หรือโจรปล้นสะดมลักช้างม้า รับเป็นสัตว์แล้วให้ขังคุกไว้แล้วจำ5ประการคือคา โซ่ ตรวนร้อยคอร้อยเท้า จนกว่าจะตายคือเท่ากับติดคุกไม่มีวันออกนั่นเอง นอกจากนั้นยังบัญญัติการลงโทษอีกว่า ถ้าปล้นสะดมครั้งที่หนึ่ง ปล้นครั้งที่หนึ่งนะให้ตัดหูข้างหนึ่ง ถ้าครั้งที่สองให้ตัดอีกข้างหนึ่ง ถ้าครั้งที่สามให้ฆ่าเสีย ส่วนโทษเบาก็ให้สักหน้า สักที่หน้าสักที่อก แล้วก็ให้ติดพวง คือเป็นคนพวงจ่ายใช้ราชการนอกคุก เฉพาะเวลากลางคืนให้จำคุกไว้ กลางวัน ออกไปทำงานข้างนอกคุกกันโดยร้อยเป็นพวงไป แต่ว่าโทษปล้นสะดม ให้จำคุกไว้ทั้งกลางวันกลางคืนคือห้ามไม่ให้พาออกมานอกคุกอย่างเด็ดขาด แต่ถ้าโทษลักพระราชทรัพย์ ในพระราชวัง โดยซื้อขายกันในพระราชวัง ให้ตัดมือ คือให้ตัดตรงอุ้งมือหรือข้อตีนข้อมือ ถ้าลักออกไปนอกพระราชวัง ให้ฆ่าทั้งโจรและนายประตู ถ้าทรงพระกรุณาบ่ให้ฆ่าตี ให้หมายโจรจัดคูณนะ ดังนั้นคนพวงที่ทางคุกเขาจ่ายออกมาทำงานนอกคุกบางคน จึงเป็นคนพิการหูขาดมือขาดหลังลายเพราะว่าถูกตีด้วยลวดหนังแล้วก็ผอมโซด้วยความอดอยาก คนพวงนี่มีมาจนกระทั่งสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับคือจากสมัยอยุธยามาแล้วก็ สมัยกรุงเทพก็ยังมีอีก และเมื่อต้นรัชกาลที่5นี่เองก็ยังมีคนพวงอยู่ แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างคุกใหม่ ก็คือปัจจุบันเป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ย โดยรื้อคุกเก่าที่สวนเจ้าเชษฐ์สวนเจ้าเชษฐ์ก็ปัจจุบันก็คือกรมการรักษาดินแดน คนพวงก็เลยหมดไป สำหรับการจ่ายคนพวงออกมาทำงานนั้นในสมัยอยุธยา กรมพระนครบาลใช้ให้ทำนาทำสวนเลี้ยงช้างม้าโคกระบือ แต่ว่าในสมัยรัชกาลที่5ใช้ทำงานโยธาต่างๆเช่น ทำความสะอาดวัดและถนนหนทางเป็นต้น แต่ว่าคนพวงสมัยนี้มือเท้าไม่ขาดเหมือนสมัยโบราณแล้วแล้วก็ไม่ต้องมีการตีตรวนออกมาด้วยครับ การที่เป็นคนพวงสมัยโบราณนั้นลำบากและทรมานมากกว่าสมัยปัจจุบันแน่นอนเพราะว่าสมัยนั้นต้องตัดมือตัดแขนปัจจุบันยังมีการลดโทษให้ถ้าโทษไม่หนักครับ เรื่องแปลกๆอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์ยอดจะพยายามหามาเล่าให้ฟังนะครับ มาพูดถึงเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางกันอีกนิดนะท่านผู้ฟัง เมื่อกล่าวถึงเจ้าที่นี่คนทั่วไปก็จะนึกถึงผู้ชายแก่ๆนุ่งห่มชุดขาวมีหนวดเครารุงรังขึ้นตามใบหน้าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะเจ้าที่นี่ถูกกำหนดให้ภาพลักษณ์ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ เมื่อ รู้ว่าใครเป็นเจ้าที่แล้วใครก็ตามอย่าได้มาลบหลู่เป็นอันขาด ความจริงแล้วเจ้าที่เจ้าทางในใจคอเขาไม่ได้โหดร้ายถึงขนาดว่าแหมพอใครมาแตะต้องอะไรผิดพลาดนิดหน่อยก็ ลงโทษแล้ว เขาไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นหรอกครับ การลงโทษของเจ้าที่เนี่ยมีขอบเขตคือท่านใช้วิจารณญาณพอสมควร ไม่ใช่เอะอะก็จะลงโทษตะพึดตะพือนะ คนที่โดนเจ้าที่ลงโทษนี่แสดงว่าต้องทำความผิดอย่างร้ายแรง จนเจ้าที่คงจะไม่อาจให้อภัยได้ ทีนี้เจ้าที่เนี่ยเป็นใครกันแน่ปกติแล้วมักจะเรียกว่าพระภูมิเจ้าที่นะครับถ้าหากว่าทางสายไทยนี่นะ แปลความหมายหลักพจนานุกรมที่ให้คำจำกัดความไว้พระภูมิเจ้าที่ก็คือเทพรักษ์ ที่ประจำอยู่ณที่นั้นๆหากบ้านหลังไหนมีศาลพระภูมิเจ้าที่ตั้งอยู่ก็เชื่อกันว่ามีเทพรักษ์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดาคอยคุ้มครองปกปักรักษา ทั้งอาคารบ้านเรือนแล้วก็สมาชิกในบ้านให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข หากว่าสมาชิกในครอบครัวคนใดคนหนึ่งต้องมีการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปยังสถานที่ไกลๆหากได้บอกกล่าวก่อนการเดินทางก็จะทำให้การเดินทางนี่เป็นไปโดยสวัสดิภาพแคล้วคลาดจากภัยอันตราย เพราะเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยติดตามไปคุ้มครองด้วยตลอดเวลา ศาลพระภูมิเจ้าที่ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ครอบครัวอุ่นใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดหากว่าได้กราบไหว้หรือว่าขอพรจากท่าน การกระทำสิ่งนั้นก็จะลุล่วงด้วยดีความเชื่อนี้มีมานานแล้ว เราก็เลยมักจะเห็นกันโดยทั่วไปหลังจากมีการสร้างอาคารบ้านเรือน นอกจากการตกแต่งบ้านแล้วเจ้าของบ้านจะตั้งศาลพระภูมิ หากครอบครัวไหนปล่อยปละละเลยไม่ใส่ใจหรือว่าไม่ให้ความเคารพ แล้วเสร็จแล้วพอตอนหลังมามีเรื่องมีราว ก็จะพากันพูดบอกว่า ไม่ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าไม่ได้ตั้งศาลพระภูมิ เกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่ในแต่ละแห่งจะมีความแตกต่างกันไป หมายความว่าบางแห่งเนี่ยพระภูมิเจ้าที่ก็มีฤทธิ์มากบางแห่งก็มีฤทธิ์น้อย สิ่งนี้จะโยงไปถึงเรื่องของการลงโทษ เนื่องจากที่ไปลบหลู่แล้วก็การให้โชคลาภผู้ที่กราบไหว้ พระภูมิก็คือเทวดา เพราะฉะนั้นก็ย่อมจะต้องมีความรู้สึกรักโลภโกรธหลงพระภูมิหรือว่าเทวดาบางองค์ใครไปลบหลู่เป็นต้องเจอดีทันที ในขณะที่บางองค์ในใจเย็นเป็นน้ำแข็งเลย เทวดาเหล่านี้ มายังเมืองมนุษย์เพื่อทำหน้าที่คุ้มครองปกป้องสถานที่นั้นๆหรือว่าพื้นดินบริเวณตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นความเชื่อถือมาแต่โบราณ หากผู้อยู่อาศัยประพฤติปฏิบัติดี ไม่สร้างความมัวหมองให้สถานที่นั้น พระภูมิเจ้าที่ก็จะส่งเสริมให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทางตรงกันข้าม ถ้าผู้อยู่อาศัยประพฤติตัวไม่ดี ทำให้สถานที่ตรงบริเวณนั้นมัวหมองพระภูมิเจ้าที่ก็จะกดให้ชีวิตยิ่งตกต่ำ ซึ่งถือว่าเป็นการลงโทษอย่างหนึ่ง คุณพิสมัยในแกมีเชื้อจีน ไปเช่าตึกแถวหลังหนึ่งเพื่อที่จะเปิดร้านเสริมสวย สภาพของตึกหลังนั้นก็ค่อนข้างดีเป็นตึก3ชั้นมีที่จอดรถหลายคัน แต่ว่าค่าเช่าถูกอย่างไม่น่าเชื่อเลยตอนที่กำลังตกแต่งร้านอยู่นั้นก็มีเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ในละแวกเดียวกันก็เข้ามาถามว่าจะเปิดร้านขายอะไรญาติก็บอกว่าเปิดร้านเสริมสวยเพื่อนบ้านคนนั้นก็พูดเกี่ยวว่ามันจะไหวเหรอเจ้าที่ที่นี่แรงมากนะรายก่อนๆมาอยู่ไม่ถึงเดือนนะต้องย้ายเพ่นไปตามๆกัน ทีนี้คุณพิสมัย เป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเมื่อเพื่อนบ้านมาเตือนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเขาก็เลยทำพิธีตั้งตี่จูเอียะ พร้อมกับกราบไหว้บูชาเช้าเย็นเครื่องเซ่นไหว้ไม่บกพร่อง สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณพิสมัยก็คือวันแรกที่เปิดร้านในลูกค้าตึมเลย เข้ากันตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วเป็นแบบนี้ทุกวันนะแล้วต่อมางวดนั้นก็ถูกลอตเตอรี่ด้วย คุณพิสมัยเล่าให้ฟังว่าเจ้าที่ของที่นั่นแรงจริงๆ แต่ว่าแรงในที่นี้หมายถึงศักดิ์สิทธิ์ขนาดกลางวันแสกๆยังมาปรากฏให้เห็น บอกว่าวันนั้นมีลูกค้านั่งอยู่เต็มร้านอยู่ๆก็มีผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งเดินออกมาจากหลังบ้าน หยุดมองลูกค้าในร้านแล้วก็มองหน้าคุณพิสมัยจากนั้นก็ยิ้มให้แล้วก็เดินหายไปทางหลังร้าน ลูกค้าก็คิดว่าเป็นญาติเจ้าของร้านในขณะที่คุณพิสมัยเนี่ยตกตะลึงทำอะไรไม่ถูกครั้นจะบอกลูกค้าว่าเป็นเจ้าที่ก็กลัวลูกค้าจะหวาดกลัวไม่กล้าเข้าร้านอีกต่อไป ก็เลยต้องจำเป็นต้องโกหกไปว่าเป็นเตี่ยของตัวเอง เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก่อนจากกันวันนี้ ขอมอบภาษิตที่ว่าสุขาศรัทธาปฏิทิตา ศรัทธาตั้งมั่นแล้วนำความสุขมาให้ เมื่อศรัทธาตั้งมั่นบันดาลสุข ให้สิ้นทุกข์โปร่งเปรมเกษมใส ศรัทธาพร้อมย่อมยังกำลังใจให้เป็นไปตามธรรมนำหนทาง สิ่งใดดีมีอยู่รู้ประกอบทำความชอบปฏิบัติไม่ขัดขวางที่ชั่วช้ำกำจัดสลัดวางมุ่งแต่สร้างเสริมสุขทุกเวลา สวัสดีครับ